สวัสดีครับ พบกันวันนี้วันฝนตกนะครับ อย่างแรงเลยนะครับ ที่ชุมชนหนองคล้าใหม่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ เมื่อตอน หัวค่ำนะครับ ก็อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ แต่ไม่คิดว่าฝนจะมาเร็วขนาดนี้นะครับ ตกอย่างแรงแล้วตกต่อเนื่องด้วยนะครับ แล้วลูกค้าก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ เราเป็นร้านเล็กๆนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ แต่มีมาใช้บริการเราก็ดีใจมากนะครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกก็ขยับ ขยับเอากันนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาใช้บริการนะครับ แม้เราอยู่ในซอยเล็กๆนะครับ และก็เป็นร้านที่เราดัดแปลงหน้าบ้านนะครับ ให้เป็น ร้านหมูกระทะนะครับ เล็กๆนะครับ ปิด3 ทุ่มนะครับที่นี่นะครับ3 ทุ่มเศษๆนะครับ จะเลทได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกรงใจข้างบ้านนะครับ ต้องพักผ่อนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการนะครับ ข้างนอกก็ยังพอส่งได้นะครับ ยังพอส่งได้อยู่นะครับ แต่ฝนแรงมากนะครับ ขอ ใช้ เวลาแป๊บเนี้ยนะครับ จะช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะก็ยังรอกันได้นะครับ ลูกค้าที่ยังรอ ที่โทรมาสั่งนะครับ จะพยายามส่งให้ทันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนำพลหมูย่างเกาหลี เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ และที่นี่ก็ยังเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ